สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้ามื้อนี้ก็นำแนวทางหวยลาว มาให้พี่ให้น้อง FC ได้เป็นแนวทางกันมื้อหนึ่งครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ แนวทางหวยลาวมื้อนี้วันที่ 30 ตุลาคม 2566 ครับ เป็นลาวพัฒนาครับ เลขลาวเด่นวันนี้ครับ เลขลาวเด่นประจำวันที่ 30 ตุลาคม 2566 เลขเด่นก็มี 85421 ครับ 85421 วิ่งรูดครับ วิ่งรูด 2 ตัวเป็น 8 กับ 5 ครับ ตัวเดียวเป็น 8 ครับ วิ่งรูด ตัวเดียว 8 ครับ เน้นๆ 8 ครับ เจาะครับ 2 ตัวเจาะ 84 85 82 81 45 42 41 47 ครับ 3 ตัวครับ 485 541 218 544 ครับ เน้นครับ เน้น 485 ครับ 48 45 85 ครับ เน้น 485 48 45 85 ครับ ครับ เป็นแนวทางครับ ก็มีเขามีหลุดนะครับ เบิ่งได้กับโปรดใช้วิจารณญาณเด้อครับ บ่ค่อยให้ครับหวยลาวพัฒนามื้อนี้ ก็พยายามคิดค้น สูตรมาให้พี่ให้น้อง FC ได้เป็นแนวทางกันครับ ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆเด้อครับ สวัสดีครับ